เหงียนเจอไดมอนด์ฟู้ดส่วนเพียวและบุ๋มบิ๋มไว้เจอกันที่ซีเกมกัมพูชา สปอร์ตเซ็นเตอร์วันเวียดนาม พังกำแพงเมืองจีน เหลียวหนิงตงหัวเข้าชิงไดมอนด์ฟู้ดรสต้มยำกุ้งอย่างแซ่บรอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 เซตที่ 1 สปอร์ตเซ็นเตอร์วันเล่นแบบเกร็งแพ้เหลียวหนิงไป 17-25 ใช้เวลาเล่น 25 นาที เซตที่ 2 สปอร์ตเซ็นเตอร์วันตั้งหลักได้เร่งเครื่องท้ายเซตชนะไป 25-23 ใช้เวลาเล่น 34 นาที เซตที่ 3 สปอร์ตเซ็นเตอร์วันเร่งเครื่องตั้งแต่ต้นเกมจากเสียงเชียร์ชนะเหลียวหนิงไป 25-18 ใช้เวลาเล่น 26 นาที เซตที่ 4 เหลียวหนิงเล่นเหมือนตื่นเสียงเชียร์ส่วนสปอร์ตเซ็นเตอร์วันทำอะไรก็ดีไปหมดชนะไป 25-16 ใช้เวลาเล่น 26 นาที สรุปสปอร์ตเซ็นเตอร์วันเวียดนามชนะเหลียวหนิงตงหัวจากจีน 3-1 เซตชิงกับไดมอนด์ฟู้ดก่อนนะส่วนตบกับเพียวและบุ๋มบิ๋มเอาไว้ซีเกม 2023 ที่กัมพูชา